เทคนิคแนวทางการตกปลากระพงหมายธรรมชาติ ปลากระพงหรือปลากระพงขาว เป็นปลาทะเลชนิดหนึ่งที่สามารถปรับตัวให้อยู่ในน้ำจืดหรือน้ำกร่อยได้ โดยเป็นปลาที่อพยพไปมาระหว่างทะเลกับน้ำจืด โดยพ่อแม่ปลาจะว่ายจากชายฝั่งเข้ามาวางไข่ในป่าชายเลน หรือปากแม่น้ำจนกระทั่งลูกปลาฟักและเติบโตแข็งแรงดี จึงจะว่ายกลับสู่ทะเล บางครั้งพบอยู่ไกลจากทะเลนับเป็นร้อยๆกิโลเมตร อย่างเช่นที่แม่น้ำโขงก็มี เป็นปลากินเนื้อ อาหารได้แก่ สัตว์น้ำ ปลา กุ้ง ที่มีขนาดเล็กกว่า มีขนาดความยาวประมาณ 20-40 เซนติเมตร พบใหญ่สุดถึง 2 เมตร หนักได้ถึง 60 กิโลกรัม โดยปลาที่พบในทะเลจะมีขนาดใหญ่กว่าปลาที่พบในน้ำจืด ปลากระพงนั้นถือเป็นอีกหนึ่งปลาเกม ปลากิน ที่นักตกปลาชื่นชอบ และมักนิยมตกกัน โดยการตกปลาชนิดนี้นั้น สามารถตกได้หลายรูปแบบ เช่น การตกหน้าดิน การตกแบบทุ่นลอย การหย่อนตามแหล่งอาศัย เช่น ตอม่อ สะพาน พุ่มไม้กิ่งไม้ที่ขึ้นเหนือน้ำ รากต้นโกงกาง ตามโป๊ะ ตามโพงพาง และการตีเหยื่อปลอม ซึ่งการตกก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่หมาย ซึ่งก็จะมีแนวทางเบื้องต้น ดังต่อไปนี้ หมายและการสังเกต หมายที่ปลากระพงชอบอาศัยหลบซ่อน แอบมองปลาเหยื่อนั้น ก็จะเป็นแนวกองหินชายฝั่ง แนวกันคลื่น ตามเสา ตอม่อสะพาน ตามซังไม้ที่เสียบไว้เป็นกลุ่มๆ ตามโพงพางดักปลา โขดหิน พุ่มไม้ที่ถูกทิ้งไว้ ตอไม้ต้นไม้ใต้น้ำ เสาขนำ ใต้กระชังเลี้ยงปลา เป็นต้น โดยแหล่งหมายเหล่านี้มักจะมีฝูงปลาเล็กว่ายวนเวียนผ่านไปมาตลอด หรือเราสามารถสังเกตจากเสียงฮุบกินปลาเหยื่อในแหล่งหมายนั้นๆ อุปกรณ์ตกปลากระพง คันและรอกตกปลากระพงนั้นก็ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ใดๆ ใช้ได้หมด แต่ถ้าเลือกได้ก็ควรเลือกให้เหมาะสมกับเหยื่อ สถานการณ์ แหล่งหมาย ความสะดวก ความคล่องตัวของผู้ตกเอง เช่น การตกแบบหน้าดินและทุ่นลอย ก็อาจจะใช้ 8-9 ฟุตขึ้นไปในพื้นที่โล่งไม่เกะกะ เช่นชายฝั่งทะเล ซึ่งจะใช้ความยาวช่วยในการส่งเหยื่อ แต่หากพื้นที่จำกัดก็ลดขนาดลงมาให้เหมาะสม 6-7 ฟุต เช่นตกบนแพ บนโป๊ะที่มีหลังคา การนั่งเรือตก หรือหมายที่รกเกะกะไปด้วยต้นไม้ รอกอยู่ที่เบอร์ 2,500 ไปถึง 5,000 แล้วแต่สภาพหมาย สายจากรอกใช้ 12 ปอนด์ขึ้นไป เช่น 12 15 20 30 เป็นต้น ก็จะดูจากอุปสรรคใต้น้ำเป็นหลักนะครับ เช่นตอหรือโขดหิน สายหน้า เลือกใช้ได้ทั้งสาย shock leader และ lead รั่วหรือสลิง โดยการตกแบบใช้ทุ่น จะวางลายไม่เกิน 1 เมตร ถ่วงด้วยตะกั่ว ตะกั่วก็ขึ้นอยู่กับกระแสน้ำที่ไหล เช่น 10-30 กรัม เบ็ดใช้เบอร์ 12-15 มัดตาเดียวหรือ 2 ตา บางพื้นที่อุปสรรคใต้น้ำเยอะก็จะใช้สาย PE แทนสาย N เช่นเบอร์ 4-10 แรงดึงก็จะอยู่ที่ 40-100 ปอนด์ อย่างหมายตามปากอ่าว ปากแม่น้ำที่มีกำ มีซัง ดงตอ โขดหิน หรืออุปสรรคใต้น้ำเยอะๆ ซึ่งปลามักพาเข้าไปพันหรือไปติด ก็จะเลือกใช้สายที่มีแรงดึงมาก เพื่อเน้นยื้อเย่อไม่ให้มันเอาสายไปพันอุปสรรคต่างๆ ส่วนสาย shock lead ก็จะเป็น 60 ปอนด์ขึ้นไป ยาวประมาณ 1-2 เมตร ซึ่งเหล่านี้ก็ดูตามความยากง่าย อุปสรรคใต้น้ำของหมายนั้นๆนะครับ การตกแบบหย่อน เราจะใช้เบอร์ใหญ่ พร้อมจะอัด 3,000 ถึง 5,000 ส่วนคันก็ไม่ต้องยาวมาก เพราะเน้นการหย่อนตามตอม่อสะพาน หรือนั่งเรือหย่อน ตามซังตามโพงพาง สายที่ใช้จึงควรใช้สายที่รับแรงดึงได้เยอะหน่อย เพราะปลาจะลากเข้าอุปสรรคใต้น้ำอย่างแน่นอน ก็อาจเลือกใช้ตั้งแต่ 30-60 ปอนด์ สาย lead ลวดหรือ shock lead 60 ปอนด์ ยาว 30 เซนติเมตรถึง 1 เมตร แล้วแต่ความลึกของน้ำ ตะกั่วก็ลูกเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มากมาย ซึ่งวิธีตกก็คือ เดินยกหรือค่อยๆพายเรือ หยอดตามข้างเสาตอม่อ โพงพาง ยกขึ้นยกลง ไม่กินก็ย้ายไปเรื่อยๆ จับจังหวะให้ได้ ซึ่งลักษณะเวลาปลาเข้ากินเหยื่อ เวลาที่เราโศกยกคันขึ้นลง ปลาจะเข้ามากัดเหยื่อก่อน ซึ่งจะจับความรู้สึกได้ ก็ให้ลดปลายคันลงส่งเหยื่อ นับ 1-5 ก็ได้ เมื่อรู้สึกถึงความตึงมือ ก็วัดคัน แล้วรีบอัดเข้ามาได้เลย ไม่เช่นนั้น ปลาพาสายเข้าตอม่อหรือโพงพางแน่ ระวังปลากระโดด หากปลากระโดดก็ลดปลายคัน เพื่อลดแรงสะบัดของปลา การตีเหยื่อปลอม ก็เน้นขนาดกระทัดรัดคล่องตัว 6-7 ฟุต เวทคันนั้นเลือกใช้ได้ตั้งแต่ 6-12 84 86 10 20 ชอบเล่นชอบเย่อก็เวทต่ำ ต้องการได้ตัวหรือหมายปลาใหญ่ก็เวทสูง เช่น ชอบใช้เหยื่อหนอน หรือปลั๊กขนาดเล็ก ก็เลือกเวท 6-12 เพราะจะช่วยในการส่งเหยื่อจากปลายคันได้ไกลขึ้น และเมื่อใช้เหยื่อที่มีขนาดใหญ่ หรือน้ำหนักเพิ่มขึ้น ก็เลือกเวทคันที่สูงขึ้น โดยเลือกขนาดน้ำหนักเหยื่อให้เหมาะสมกับตัวเลขที่ระบุไว้ในคัน เช่น ระบุไว้ว่า ลัว 5-17 กรัม ก็เลือกใช้เหยื่อตามที่ระบุตามขนาดนั้นๆ ในส่วนของ weight คันแต่ละยี่ห้อ ถึงแม้จะเป็นเนื้อ blank เดียวกัน weight เท่ากัน แต่ action ที่สัมผัสได้จริงๆ ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับ เช่น ยี่ห้อนี้อาจแข็งกว่ายี่ห้อนั้น คันยี่ห้อโน้นทำไมอ่อนกว่ายี่ห้อนี้ ก็ต้องอาศัยการเลือกการ test action คันก่อนซื้อดูในเบื้องต้น ก็เลือกจนได้ตามที่หัวใจเราเรียกร้องและต้องการ รอกก็มักจะใช้อยู่ที่ 2,000 ถึง 3,000 สาย PE ใช้ได้ตั้งแต่เบอร์ 0.8 ถึง 2 สายหน้าเป็น shock lead ขนาด 30 ปอนด์ขึ้นไป ยาวประมาณ 1 เมตร เหยื่อ สำหรับเหยื่อที่ใช้ในการตกปลากระพงนั้น ก็แยกเป็น 2 รูปแบบ คือพวกเหยื่อสด ทั้งเหยื่อเป็นและเหยื่อตาย กับเหยื่อปลอม ซึ่งแต่ละแบบแต่ละชนิดก็มีวิธีการใช้แตกต่างกันออกไป เหยื่อสด เช่น กุ้งเป็น กุ้งต๊อกหรือกุ้งดีดขัน กุ้งแม่น้ำ ลูกปลากระบอก ลูกปลาทู ลูกปลานิล ปลาสร้อย เป็นต้น ที่กล่าวไปนั้นรวมถึงการตกกระพงในเขตน้ำจืดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะงงว่าเหยื่อปลาน้ำจืด แล้วกระพงจะกินหรือเปล่า ส่วนเหยื่อตายก็พวกปลาแล่หรือปลาหั่นท่อน การเกี่ยวเหยื่อ กุ้งเป็น เกี่ยวท่อนหาง ข้อที่2นับจากหาง ถ้าเป็นเหยื่อตัวใหญ่ก็ใช้เบ็ด2ตัว เกี่ยวหาง1ตัว เกี่ยวที่เปลือกข้างแก้ม1ตัว บางท่านก็จะเกี่ยวหัวบริเวณกรีของกุ้ง ซึ่งก็ควรทำอย่างเบามือ เพื่อลดความบอบช้ำของเหยื่อ เหยื่อปลอม เช่น ปลั๊กปลาปลอมต่างๆ ทั้งดำตื้นดำลึก ป๊อปเปอร์ ซิงกิ้ง เพนซิล เหยื่อปลายาง หนอนยาง spoon กบกระโดด กระดี เป็นต้น เทคนิคการตก การตกปลากระพงนั้น อาจต้องอาศัยดูช่วงที่เวลาปลาเข้า ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นช่วงหัวน้ำขึ้นและลง ซึ่งก็มักจะมีโอกาสได้ตัวกว่าช่วงอื่นๆ เวลาออกตกนั้นก็จะเป็นตอนเช้ากับเย็น ซึ่งปลามักกินดี และตัวเราก็ไม่ร้อนด้วย โดยการตกแบบหน้าดินนั้น เมื่อพบจุดหมายที่คิดว่ามีตัว ก็เกี่ยวเหยื่อที่จะใช้ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งเป็น ปลาเป็น หรือปลาแล่ปลาหั่น จากนั้นก็ตีไปตรงเป้าหมาย เซตเบรกให้ปลาล่าออกได้ แต่ก็ไม่ควรอ่อนเกินไป ดึงสายดูพอไม่ขืนมือก็ใช้ได้ เมื่อปลากินจะลากสาย หากลากยาวก็วัดได้เลย หากลากแล้วหยุดให้ค่อยๆหมุนเก็บสายให้ตึง หากตึงมือก็วัดได้เลย หรือถ้ามันหยุดก็จะออกวิ่งก๊อกสองก็วัดได้เลยเช่นกัน ส่วนการตกแบบทุ่นลอย ถือเป็นอีกวิธีที่ได้ผลดีมาก มักใช้ตกตามบ่อกุ้ง บ่อปลาเก่า ปากแม่น้ำ แอ่งอ่าวที่น้ำไม่ไหลแรงจนเกินไป ตามกำสังหรือโพงพาง โดยการปล่อยทุ่นไปยังเป้าหมายที่ต้องการ วิธีนี้เหยื่อที่ใช้จะมีอิสระในการว่ายวน เป็นที่หมายตาของนักล่า ซึ่งจะว่ายเวียนจ้องมอง และเข้าสูบเหยื่อเข้าปาก ลากทุ่นจม ก็วัดได้เลย หากหมายมีอุปสรรคใต้น้ำก็ต้องรีบงัดอัดเยื่อให้เข้าสวิงเร็วที่สุด การตีเหยื่อปลอม ก็จะขึ้นอยู่กับเหยื่อที่ใช้ ซึ่งจะสร้าง action ที่แตกต่างกันไป หมายที่พื้นน้ำโล่ง ไม่มีอุปสรรค ก็ใช้เหยื่อจำพวกดำน้ำต่างๆ ทั้งปลั๊กดำตื้นดำลึก ปลายางกระดี ซิงกิ้ง ในการสร้าง action ของเหยื่อ ก็จะใช้การตวัดปลายคัน หรือการ jerk ช่วย เช่นกรอ 4-5 รอบ แล้ว jerk ให้เหยื่อมี action แล้วกรอเช่นเดิมทำซ้ำไปเรื่อยๆ ส่วนหมายที่มีอุปสรรคใต้น้ำ กิ่งไม้ โขดหิน ก็จะใช้เหยื่อพวกผิวน้ำ เช่น popper pencil และถ้าหมายมีพืชน้ำ หรืออุปสรรคบนผิวน้ำ ก็สามารถลองใช้กบกระโดดก็ได้ผลดีเช่นกัน สีเหยื่อที่ใช้ก็พวกสีจี๊ดจ๊าดสดใสแสบตาปลา เขียวส้มเหลือง ซึ่งสีเหล่านี้มักได้ผลดีกับน้ำที่สีขุ่นมัว ส่วนเหยื่อสีวับวาว เงิน สีทอง ก็ใช้กับน้ำขุ่นพอเห็นลางๆ เหยื่อขาวๆใสๆเลียนแบบกุ้ง ก็จะใช้น้ำใสๆ เมื่อปลากินเบ็ด ไม่ว่าจะเป็นการตกแบบไหน พฤติกรรมของปลากระพง จะโดดสะบัดเบ็ด เมื่อมันโดดอาจลดปลายคันลง เพื่อไม่ให้ปลาสะบัดจนปากฉีกขาด หลุดรอดไปได้ ในการเลือกใช้เหยื่อแต่ละชนิด ก็สามารถสอบถามการใช้งาน การสร้าง action จากร้านค้าหรือผู้ขายในเบื้องต้น จะได้รู้คุณสมบัติของเหยื่อตัวนั้นๆ หรือสามารถรับชมจากช่อง YouTube ของน้าๆนักตกปลามืออาชีพที่มีให้เลือกชมมากมาย แล้วจดจำนำมาประยุกต์ใช้กับทักษะของตนเองครับ เรื่องราวแนวทางเทคนิคการตกปลากระพงที่นำเสนอไปนั้น ไม่ได้เป็นกฎเกณฑ์ข้อปฏิบัติตายตัว แต่สามารถเลือกใช้ต่างจากนี้ได้ ตามความสะดวกหรือความเหมาะสมของผู้ตกเอง ซึ่งอาจเล็งเห็นเทคนิคแบบอื่น ก็ปรับประยุกต์ใช้ได้หมด เหล่านี้เป็นเพียงการนำเสนอแนวทางการตกเบื้องต้นเท่านั้น เทคนิคดีๆ ใหม่ๆ เจ๋งๆ ก็เป็นหน้าที่ของนักตกปลา จะเสาะแสวงหาด้วยปลายสายของตัวท่านเอง จงพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วพร้อมลุยในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ